สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่อง ระน้อย ลำเพลิน Official นะครับ คลิปที่สองของวันอุ้งอิงมาแล้วนะครับ มันหันย่างสวนแล้วก็ย่างลัดแต่ว่าเฮาย่างหนีมา เพราะว่าเฮาสิเอาของไปเก็บก่อนเฮาจั่งสิย่างมาหา อ้า ตลอดเลย คลิปเร็วบ่
มันอยากแต่ส่งบางเนี่ยมันนี่
เดี๋ยว โอ้ย อะไร
บ่สนใจละ
อย่าลง
โอ้ยไปนั่งซะเนาะ
ห้ามนั่งตรงนั้นมันจะ มันสิหงายล่ะ
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวมันอานั่งเนาะหันเนาะน่าจะเปลี่ยนท้องเนาะ
อาลาเถาแล้วแม่นบ่
อันนี้แม่งเนี่ยโอ้ก็ได้กินทุเรียนเถอะวะ
อาลา อาลาคือเถาไว้เถอะ
เอาเฮ็ดจั่งใด๋ซั้นมันเกิดโดนเนาะ
อาลาอายุเท่าใดล่ะ
เกิดโดนเฮ็ดจั่งใดหั้น
อาลาอายุเท่า
อา อายี่สิบสาม
บ่แม่นแล้วสามสิบสามประมาณนี้
<laughs>
สามสิบสามแม่นบ่
แม่น
เอาแล้วแม่บีล่ะ เอาบ่ เอาพร้อมกันบ่
พร้อมกันบ่ ลาเกิดสามสี่
อ๋อนี่ล่ะ
สี่เข้าสามสิบสาม
เกิดอายุเท่าใด เอาทำไมเก่ง
หนามแรงเร็วกว่านี้ ฮะ ไม่ละครับตอนนี้
เอาอะไรอะไรไปหุบหนาอะไรบ่
แม่นหยัง <laughs> ทุบหน้า หนานบ่คือสามสิบสามบ่
แม่นมันคือสี่สิบแปดนี่
โอ้ย สี่แปดร้อยคูณร้อย
โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย หักเหลี่ยมอีหลีสิหักสิหักสิหักออก อิ่มเข่ากับพ้องกัน
มึงเลยบาลากับเล็บล่ะ ลาคือเล็บหน่อย
อะไรลูก มามามาถ่ายนี่ก็ได้ลูก
อะไรอ่ะ
แต่ถ่ายรูปกับน้องว่าน้องถ่ายรูปกับยาย
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องมาดู
โอ้ยมีของมาให้บ่โอ้ย อีหล่ามาออดิชั่นบ่นี่ลูกแม่นบ่ บ่ได้มาออดิชั่นบ่
มงคลชัยมาลัยทองค่ะ
ลิเกเหรอลูก สักกลอนลำได้ไหม
แล้วก่อนลำได้ไหมพี่หญิงร้องลิเกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหญิง ร้องลิเกให้ฟังหน่อย
โอ้ โอ้ ลองได้ก่อน
เอาร้องสิ
อ่ะครับเสภาตอน
อันนี้มันขับเสียงมาหรือเปล่า
โอ้ เอาสอนพี่สิสักท่อนสิลูก เอาขอท่อนหนึ่งสิ
ชีวิตของหนูเกิดมา ชีวิตของ
ชีวิตของหนูเกิดมา
ชี โอเค หนูเป็นหมอลำดีแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวพี่วิ่งไปเลยหนูนั่งเดี๋ยวก่อน
เอ โอ๊ย
ชีวิตของหนูเกิดมา
บ่รอดค่ะ บ่รอดค่ะ
โอ้หล่อเลยสิ
จ้ะ เต้นกับบ่ผ่านร้องกับบ่ผ่าน
ชาอยู่ อยู่กับแฟนนะ โอ้โห เสื้อสีน้ำตาลครับ
หันไปเห็นพี่ลาพอดีอุ้ย จะได้กลมเบิ่งเจ้าของ
<laughs>
มีฉากแรกไหม
มี
มันแจ่งไป
มีฉากแรกพ่อพญาแม่พญา นมเอกอภิวัตผู้ใดแน่
เพราะว่านุ่มเอง
ไปหาดาราก่อน
ดาราไหน
ดาราหน่อยไง ขอจักร้อยแหน่พอได้ค่าน้ำมันรถแหน่ ผู้หมานก็ได้ มื้อใดเราก็ ลุ้นอยู่ว่าซั้น
แอดมินถ่ายให้พี่
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
ได้หยังกินแลง
ยังบ่ทันได้กินอยู่จ้ะ อ้าวมาไล่ก่อนเดี๋ยวสิบ่ทัน
ไม่มีมาหาเลยอ่ะ
มีอยู่นะ มีอยู่เยอะอยู่นะในรถ
มันไม่มีไงแม่อวยพรให้หนูให้มีหน่อย
ขอให้มีมาลัยเด้อวันนี้เฮงๆปังๆเด้อ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ขอมีมาลัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ
อย่าฟ้าว
ได้หลายๆก็มาแบ่งแม่หน่อยเด้อ
อย่าฟ้าวยังวะ
แม่มาแบ่งแม่หน่อยแหน่
ฮัลโหล
นั่น
มีแบงค์เยอะไหมวันนี้
นั่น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 
ฮะ เยอะไหมแบงค์น่ะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะหรอ
ไม่เยอะ แต่ถ้ามีมาแลกก็เอานะ
มันไม่มีมาแลกนะสิอวยพรหน่อย
ให้มีมาลัยเยอะๆนะคะ วันนี้ขอให้อาละมีมาลัยเยอะๆแล้วมาแบ่งแม่หน่อยด้วย
<laughs> โอเค อยากมีมาเยอะนะอยากมีเยอะๆมากเลยอ่ะ
เยอะๆนะมาแบ่งแม่หน่อยด้วยแม่หน่อยรับส่วนแบ่งอยู่
โอเค อยากมีเยอะๆจะมาหานะ
อืมโอเค เดี๋ยวรอนะ วันนี้รอ
โอเค
ขอให้ได้มาลัยเยอะๆพวงใหญ่ๆเลยจ้า
สาธุ สาธุสาธุ
พวงใหญ่ๆเลยเด้อเดี๋ยวแม่หน่อยรับแลกเด้อ
โอเค
อะไรมันมีบักหลายเลยอยู่ในรถอันละสิเอาบ่ล่ะ
มันบ่มีนี่ล่ะแม่เดี๋ยวหาก่อนได้บ่
ไหนมีแหละมื้อนี้ถ้าเบิ่ง บ่เชื่อแม่หน่อย มีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
สาธุมันมีเด้อ
อาละของอุ๋งอิ๋ง
เอาให้มีนะแม่เนาะ
แก้มแม่หน่อย